ความเคารพธงชาติ เอาลง ลงหน้ายัด ยกอกอึ๊บ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ลือลง
หมดเอากล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจักจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ ข้าพเจ้าจักยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อระงับทุกข์ และบำรุงสุข ให้แก่ประชาชน ตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จากปฏิบัติหน้าที่
จะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
และยึดศีลธรรม
และยึดศีลธรรม
เป็นหลักประจำใจ
เป็นหลักประจำใจ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จากยึดมั่นอยู่ในวินัย
จะยึดมั่นอยู่ในวินัย
และรักษาไว้
และรักษาไว้
ซึ่งระเบียบแบบแผน
ซึ่งระเบียบแบบแผน
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จากเชื่อฟังคำสั่ง
จะเชื่อฟังคำสั่ง
ของผู้บังคับบัญชา
ของผู้บังคับบัญชา
และจากปกครอง
และจะปกครอง
ผู้ใต้บังคับบัญชา
ผู้ใต้บังคับบัญชา
ด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด
ด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด
ต่อไปกล่าวอุดมคติตำรวจพร้อมกันนะครับ เขาลบเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่กรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนดำรงตนในยุติธรรมกระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต